ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำสินค้า ตัวใหม่ฮะ ตัวนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองนะครับผม แต่ว่าเป็น คุณลูกค้าที่แนะนำไอเดียในการผลิต product ชิ้นนี้ขึ้นมา อย่างตัวนี้ตัวเดิมก็จะเป็นลักษณะเป็น2หลุมนะครับผม นะครับ ขนาดของรูเขานี่ ขออนุญาตครับ ขนาดของรูเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่แท่น ใส่เครื่อง กาแฟ Staresso SP 300 ได้นะครับผม ใช้กับ SP 300 ได้นะ หรือว่าใช้กับ drip กรวย dripper นี่ก็ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหม จะสามารถใช้กับ Staresso SP 300 ได้ แล้วก็ใช้กับ dripper ได้ นะครับ ตัวนี้ก็มีขายใน Shopee นะครับ 390 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น product ชิ้นใหม่ของผม ดูความแตกต่างนะ ปกติแล้ว ตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรนะครับผม ความยาวผม ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ 39 นะ ผมจำไม่ได้แหละ ต้องไปดูใน Shopee เอานะครับผมเรื่องขนาดผมจำไม่ได้เพราะผมทำหลายชิ้น ความสูงก็อยู่ที่ 20 ด้านในนะ ช่องว่างด้านใน 20 นะครับผม ความกว้าง จะอยู่ที่ 13 เซนติเมตร แต่ตัวชิ้นงานตัวใหม่นี้ก็ 13 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับผม จากตรงนี้ถึงตรงนี้ 13 เซนติเมตร แต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างตัวเก่าตัวใหม่ ตัวนี้จะ ตัวฐานนี่จะยื่นมาเป็น 14 เซนนะครับผม มากกว่า ด้านบนกับด้านข้างนี่ 1 เซนติเมตรนะครับ โดยประมาณนะ ตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษจริงๆ สังเกตไหมครับว่าหลุม2หลุมเนี่ยไม่เท่ากันนะ หลุมนี้จะใหญ่ หลุมนี้จะเล็ก หลุมนี้ใช้กับStaresso SP 200 นะ ส่วนหลุมนี้ใช้กับ Staresso SP 300 ไม่ว่าจะเป็น 200 หรือ 300 ก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ ใช้กับ dripper ได้ด้วย เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นพิเศษเลย และตัวฐานจะยื่น 14 เซนติเมตรนะครับ แต่ส่วนของเก่านี่ product เก่านี่จะยื่นที่ 13 เซนติเมตร จะเท่ากับตอนบนไปเลย นะครับผม อันนี้เป็น product ชิ้นใหม่นะ เดี๋ยวกำลังจะลงขายใน Shopee แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผม สินค้าตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ครอบคลุมนะ ดริปกาแฟก็ได้ Staresso SP 300 ก็ได้ SP 200 ก็ได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมเลยอะซื้อตัวเดียวคือ ทุกอย่างนี่ครบเลยนะครับ ฐานยื่นมาเป็น 14เซนติเมตร ครับผม จบข่าวเลยครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงขายใน Shopee นะครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ส่วน แผ่นไม้ตัวนี้จริงๆ อาจจะเอาไปลอง อะไรก็ได้ แต่ว่าจริงๆ ใช้กระตาชั่งฮะ ขนาด 12.5คูณ12.5เซนติเมตร25 บาทครับ มีขายใน Shopee ส่วนตัวนี้ ผมก็เคยแนะนำมาบ้างแล้ว แต่บางคนบางท่านที่ยังไม่รู้จักก็ เอาไว้ใส่ กระดาษกรองกาแฟฮะ ใส่ได้ทั้ง 01 และ 02 นะครับผม ใส่ได้ทั้งหมด 80 แผ่นครับผม ตอนนี้ผมเอาไม้หนุนไว้ไง จริงๆมาปิดลักษณะนี้กันฝุ่นได้ 100%นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีอยู่ใน Shopee แล้วครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ <laughs> ปกติยังก็มีทำพวก เคนอกอยู่ นะครับผม เคนอกกับตัวนี้ฮะ ที่เคาะกากกาแฟ แล้วก็เอาใส่ไปสวมไม้ไป เอาตัวสเตนเลสมาสวมในไม้ แต่ตัวนี้จะเป็นสูงที่ 10เซนติเมตรนะ ผมยังทำไม่เสร็จ นะครับผม ก็มีที่เสร็จแล้ว นี่เป็น 15 สูง 15 เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูไหนก็ถ่ายแล้ว ดูนะครับ สำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้ชม ก็ประมาณนี้ มีขายใน Shopee แล้วครับผมสินค้าพวกนี้ โอเคครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ